จากหนุ่มหน้ามนคนเจ้าปัญหา เขียนมาถามว่าผมมีปัญหาโรคผิวหนังที่เรียกว่าสังคังเป็นให้หายมาตลอด บางครั้งก็ไปซื้อยามาทาเอง หรือไปโรงพยาบาลเพื่อนำยามาทา ล่าสุดในอาการรุนแรงนะครับ คันบริเวณขาหนีบนะฮะ พอเอามือถูๆก็เป็นแผ่นสะเก็ดหลุดออกมา เวลาอาบน้ำจะแสบแผล สังเกตว่ายิ่งช่วงไหนเครียดอาการก็จะเป็นมาก คันมาก ผมอยากสังเกตบริเวณที่เป็นนั้นเนื้อจะมีสีดำคล้ำนะฮะไม่เหมือนกับเนื้อบริเวณข้างเคียง จึงอยากถามคุณหมอว่าโรคนี้เกิดจากสาเหตุใดเชื้อไหน นะฮะเชื้อประเภทไหนอันตรายมากน้อยอย่างไร แล้วจะมีวิธีรักษาให้หายขาดได้หรือไม่
ครับ
เคยได้ยินมาว่าอาจจะใช้อะไรนะรังสีฉาย แต่กลัวว่าถ้าหากฉายรังสีแล้วไปโดนอย่างอื่น เดี๋ยวมัน
ครับครับ
จะเหี่ยวเฉาเหมือนลูกเกดนะฮะแห้งคาต้น
ครับ ดีมากเลยนะคำถามนี้เพราะว่าผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะเคยเป็นสังคังมาก่อนนะฮะ
ครับ
อา
สังคังนี่เป็นเชื้อราที่พบบ่อยนะ
ค่ะ
เชื้อราปกติมันก็จะอยู่ทั่วๆไปในอากาศในตามที่เราสัมผัสโดนเนี่ยนะแต่ถ้าตรงไหนที่เปียกชื้น
อืม อืม
นะฮะเชื้อรามันจะแบ่งตัวได้ดีแต่ต้องอาบด้วยนะต้องไม่โดนแดดด้วยนะไม่โดนแสง
อ๋อ อ๋อ
อืม
ครับ
เพราะนั้นมันก็จะชอบเกิดตำแหน่งที่
ค่ะ
เปียกชื้นไม่โดนแสง
อืม
นะฮะเช่นที่ขาหนีบเราเรียกว่า tinea cruris หรือสังคังที่เราเรียกกันนะฮะ
สังคังครับ
แล้วก็บางคนก็ชอบเป็นที่ง่ามเท้านะที่เรียกว่า
อืม
อ๋อ
athletic foot
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
athletic ฮ่องกงฟุไอ
เท้าฮ่องกง
ฮ่องกงฟู้ดนะเหมือนกันนะฮะเพราะว่า
ฮ่องกงฟู้ด
ถุงเท้ามันจะเปียกชื้นโดยเฉพาะนักกีฬา
อ๋อ
นะ
อืม
ครับ
ฮะถุงเท้าเปียกชื้น
นี่รักแร้ก็เป็นได้เนี่ย
ชื้นอยู่นานๆรักแร้ก็เป็นได้แต่ไม่ค่อยได้พบนะฮะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่หนังศีรษะก็เป็นได้นะฮะแต่ถ้าเรียกสังคังคือเฉพาะตรงขาหนีบนั่นแหละ
อืม ขาหนีบนี่เลย
และเป็นตำแหน่งที่พบบ่อยที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ปกติการรักษาค่อนข้างง่ายมากและยาทาพวกนี้ถูกมากด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ปัญหาคือว่า บางคนไม่เข้าใจเพราะทาแทบจะวันสองวันมันแทบจะหายคันแล้ว
ก็เลยหยุด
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 อ้าว
แต่จริงๆเชื้อมันยังตายไม่หมดเราแนะนำให้
อืม ค่ะ
อ๋อ
ทาหลังจากหายคันและทาต่ออีกประมาณ2อาทิตย์ส่วนการใช้ยารับประทานเนี่ยก็เป็นคีโตโคนาโซลเหมือนกันแต่ว่าเราจะรับประทานในกรณีที่มันเป็นจนทาไม่ไหวเป็นเกือบทั้งตัวนะซึ่งพวกนั้นคงไม่ค่อยได้พบนอกจากคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ
ครับ อ๋อ
แล้วต้องถึงขนาดฉายรังสีไหมคะมีไหมคะ
อ๋อไม่ มีการรักษาไอ้เชื้อราแบบนี้ด้วยการฉายรังสีนะฮะ และฉายบริเวณนั้นมันติดกับลูกอัณฑะเลย ลูกอัณฑะนี่ถือว่าเป็นออร์แกนที่
อืม
sensitive คือ radio sensitive มากคือไวต่อรังสีมาก
อืม
นะฮะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมีผลกับการมีบุตรแน่นอนแต่ไม่มีใครรักษาด้วยการฉายรังสีนะ
อ๋อ ครับ
นอกจากเธอและฉัน